ไง
นี่ตัวอย่างนี่โอ้โหนี่คุณก็
ดูนานมาก
<laughs>
ดูนานมาก
จนแบบสุดท้ายแล้วอ่ะนี่ถ้าไม่ได้คนนี้นี่ชีวิตนี้ไม่ไม่รู้จะได้แต่งงานหรือเปล่าต้องขอบคุณ
อืม พี่ว่าปูเป้ทำไมเนี่ย
อ๋ออันนั้นนะชีวิตนี้ก็คงจะไม่ได้
<laughs> มากันที่ป๋าเทพดีกว่านะคะ
อ่าอย่างที่เราทราบกันว่าป๋าเทพเนี่ยเป็นคนที่เวลาทำธุรกิจอะไรเนี่ยก็เหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จไปหมด
อืม
จนล่าสุดเนี่ยผมก็ทราบมาว่าป๋าเทพเนี่ยไปเปิดร้านหมูกระทะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนเยอะมากผมจำได้เลยแบบคนรอคิวอร่อยมากผมยังมีความรู้สึกเฮ้ยผมดีใจกับป๋าด้วยอ่ะ
เหรอ อ๋อ แต่วันก่อนเนี่ยคือยาย่าหญิงอะออกมาพูดไงว่าเอ้ยคุณแม่เล่าให้ฟังแม่น้อยเล่าให้ฟังว่าเหมือนจะมีปัญหาแล้ววันนี้เราเจอตัวใช่ไหม
นั่นไง อืม ถูกต้องนะครับมาฟังกันว่าปัญหาของป๋าเทพในการทำธุรกิจครั้งนี้เนี่ยที่เหมือนว่าจะไปได้สวยเนี่ยนะฮะมันคืออะไรครับ นะครับเจอกับปัญหาการทำธุรกิจอีกแล้วนะฮะสำหรับนักแสดงตลกรุ่นเก่าอย่างป๋าเทพโพงามนะครับล่าสุดก็ออกมาเปิดใจต่อหน้าสื่อเลยละครับบอกกรณีที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับ คิดว่ากำลังถูกหุ้นส่วนร้านหมูกระทะขั้นเทพเนี่ยที่เพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยโกงเงินนะครับเพราะว่าตอนแรกตกลงกันไว้ว่าจะปันผลคือ หกสิบต่อสี่สิบ นะครับโดยป๋าเทพเนี่ยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เดือนแรกป๋าก็ไม่เคยได้รับเงินตรงนี้เลยแถมยังต้องควักเงินตัวเองในบางครั้งตอนที่รับรองแขก วี ไอ พี ที่ร้านแขกพิเศษที่ร้านนะครับยังสืบทราบมาว่าหุ้นส่วนคนนี้มีกรณีโกงเงินร้านหมูกระทะของนักมวยอย่างสมรักคำสิงห์มาก่อนด้วยครับ
ป๋าก็เราก็ไม่ได้สนใจนะเราก็เออเราจะทำเขาเขาพูดดีอะเราก็เออโอเคเหมือนกันลองดูสิ อะไรดูว่ามันเป็นยังไงเพราะอะไรอย่างเงี้ยก็แบ่งสัดส่วนผมก็สี่สิบคือเขาบอกให้ป๋าสี่ห้าป๋าก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกเพราะเราเนี่ยใจเปิดอยู่แล้วอ้าวป๋าสี่สิบพอให้แกหกสิบในฐานะแกเอออ่าออกเงินมาทำก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าพูดตรงๆอ่ะป๋าไม่ได้ว่าป๋าเฮ้ยมาทำด้วยชื่อเสียงเปล่าชื่อเสียงป๋าเนี่ยถ้าการันตีแล้วมันจะมากกว่านั้นหลายเท่าอ่ะถ้าเกิดจะพูดถึงความที่ว่าป๋าไปคลุกคลีอยู่เขาสามสี่เดือนห้าเดือนโดยที่เราไม่ได้สักบาทเนี่ย มันมันไม่ใช่ไง
ต้นตอที่จะทำที่ทำให้ป๋าออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาจ่ายเงินปันผลให้ป๋าช้าด้วยหรือเปล่า
มันไม่เห็นเลยอ่ะ แล้วก็เพิ่งจะมาให้ช่วง อยู่ตั้งเจ็ดเจ็ดหมื่นกว่าบาทหรือไงเมื่อสองวันนี้เองหลังจากที่มีข่าวขึ้นมา นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันสร้างความอึดอัดเฉยๆแล้วเราทำเราไปอยู่แล้วเราเหมือนกับว่าเราอายๆอ่ะพูดตรงๆอ่ะก็เลย ให้แฟนดูไปก่อนอะไร
เขาบอกไหมคะว่าเราสามารถเข้าไปตรวจสอบบัญชีได้เอง
เขาก็พูดอย่างนั้นล่ะแล้วบัญชีกองอย่างภูเขาแล้วใครจะไปไปทำไมเขาไม่เคลียร์ไปตลอดทั้งทุกวันทุกวันล่ะทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นล่ะทำไมเขาต้องตั้งหลายๆเดือนแล้วให้มันเช็คกันเหรอยังกับโอ้โหแล้วใครจะไปเช็คที่มาในป๋าไม่ได้ใจร้อนนะป๋าป๋าเห็นว่าถ้ามันไม่ถูกต้องป๋าก็ไม่อยากไปใกล้ตรงนั้นหรือว่าให้คนที่อื่นลองดูแทนไปคือถ้าใกล้แล้วป๋าก็ไม่สบายใจใช่
แล้วเราได้ตรวจ
ป๋าเข้าไปดูแลร้านนี่แบบมีควักเงินของตัวเองไปอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะเรื่องค่าใช้จ่าย
ของป๋าทั้งนั้นที่ออกไปเนี่ย
เท่าไหร่อะ
ก็ไม่รู้ว่ามันก็ไปไปมาไม่รู้กี่เดือนแล้วทั้งลูกทั้งหลานไม่เท่าไหร่แล้ว
ค่าอะไรบ้างคะที่ป๋า
เอาก็เราก็ต้องค่าน้ำมงน้ำมันค่าอะไรต้องกินต้องใช้ค่า เจอกับคนที่เราจะต้องต้อนรับอะไรหลายๆอย่างซึ่ง
คือเหมือนเข้าเนื้อประมาณนี้
เขาเนื้อแม้กระทั่งบางที คนที่ไปกินอะไรที่เราต้องจ่ายเขานะบางทีบางอย่างไปบ้างนึก
อันนี้คือตกลงกับทางเขาแล้วใช่ไหมคะว่าเราต้องถอดชื่อป๋าออก
มันตรงนี้ไม่รู้ว่าแล้วแต่เขามันมันแล้วแต่เขาอ๋อต้องถอดอยู่ถ้าเกิดป๋าไม่ได้ทำเนี่ยตอนนี้ว่า คือถ้าเราพูดหมายความถ้าคุณทำในกฎเกณฑ์ตรงนี้ป๋าก็จะอาจจะทำอีกไงถ้าเกิดเขาจะไม่ทำด้วยกันก็ไม่เป็นไร ก็คือตรงนั้นเราเห็นมาหมดแล้วไม่ไหวแล้วอะป๋ามั่งไงตอนนี้ก็ทำอยู่ที่นี่รามอินทราข้าวโพดรับสมมาโปรโมทแล้วนี่ตรุษจีนนี่ฮะ
เปิดแล้วใช่ไหมคะ เป็นหมูกระทะเหมือนกัน
ครัวครัวป่าเทพ
อ๋อเป็นหมู
ฮะ
เป็นร้านหมูกระทะเหมือนเดิมไหมคะ
เอาลูกไม่ไม่ลูกเหมือนท่าไม่เอาครับเราไม่ไม่มาเหมือนใครเพราะเราคืออาหารธรรมดาปกติทุกอย่างมีอาหารจีนไทยฝรั่งพวกนี้นะฮะ
อ่ามีถูก